ช่วงนี้มาดูเรื่องของสุขภาพนะคะ มีโครงการดีๆมาบอกค่ะ ทางสภากาชาดไทยนะคะเขาจัดให้บริการฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก แล้วก็มะเร็งอื่นๆอีกกว่า 5 ชนิด ให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 800,000 โดส ภายใต้โครงการฉีดวัคซีน HPV เพื่อชีวิตที่ไม่โดนตัดจบค่ะ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการเริ่มโครงการนะคะ จึงจัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส HIV ขออภัยค่ะ HPV ฟรีให้กับประชาชนจำนวน 200 สิทธิ์ ซึ่งสามารถฉีดได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย อายุตั้งแต่ 9 ขวบถึง 45 ปีนะคะ ถือว่าเป็นวัคซีนสำคัญที่จะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูก รวมไปถึงมะเร็งอื่นๆด้วย แล้วก็ยังสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ด้วยค่ะสำหรับวัคซีน HPV ที่ได้รับบริจาคมา 800,000 โดส ทางสภากาชาดไทยจะนำไปฉีดให้กลุ่มเป้าหมายที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนักเรียนหญิง ชั้นม.2 500,000 โดส กลุ่มเด็กหญิงอายุ 12-15 ปีที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาในโรงเรียน 100,000 โดส แล้วก็อีก 40,000 โดส จัดฉีดให้กับกลุ่มเด็กหญิงอายุ 12-15 ปีที่เป็นคนต่างด้าวที่ไม่มีสัญชาติไทย ซึ่งอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่สูง กลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มแรงงาน 3 สัญชาติ ส่วนที่เหลืออีก 160,000 โดส จะฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามที่สภากาชาดกำหนดค่ะ